ทีวีสว่างครึ่งเดียวนะครับ ทางด้านซ้ายมือสว่างแต่ด้านขวามือเรามืดนะครับ ก็จอโค้งนะครับ ทีวีจอโค้ง 55 นิ้วของ Samsung สว่างด้านเดียว สว่างด้านซ้ายมือ แต่ด้านขวามืดนะครับ น่าจะเป็นที่ backlight นะครับนะ เราจะมาทำการแกะ backlight เปลี่ยน backlight นะครับ ของเครื่องนี้ก็ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมจากต่างจังหวัดเครื่องนี้ เราก็จะทำการดำเนินการซ่อม อันนี้ก็จากการขนส่งก็แตกมานะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็แสดงว่าขนส่งทำแตกมานะครับ นี่ก็ ดีนะที่จอไม่แตกนะครับ ยังโชคดีอยู่ที่จอไม่แตกนะ แต่ว่าตรงนี้แตกมานะครับ ของลูกค้าแตกตรงนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ส่งแฟลชหรือว่าส่งเคอรี่นะครับ พอดีผมลืมบอกลูกค้าให้ส่ง มาทางนิ่มเอ็กเพรสนะ แต่ก็ยังโชคดีอยู่ที่ว่าจอไม่แตกนะครับนะอันนี้อันตรายนะครับนะ อันนี้ส่งมาทางแฟลชจะไม่ดีนะครับ ส่งมาทางแฟลชเนี่ยเขาไม่ระวังให้นะครับ อาจจะแตกหักได้เป็นแบบนี้นะครับ ส่งมาทางแฟลช เสียหายนะครับ ถ้าส่งทางนิ่มเอ็กเพรสจะไม่มีเสียหายนะครับ ลักษณะนั้นนะครับ ตอนนี้เมื่อเราแกะออกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นทีวีจอโค้งนะของ Samsung 55 นิ้ว ตัวนี้ก็เลาะออกด้านข้างต้องระวังหน่อยนะครับ เวลาเราเลาะออกเนี่ย ใช้กระควงแหย่เข้าไปตรงด้านนี้แล้วก็เลาะ ไปตามรอยตะเข็บตัวนี้นะครับ เลาะดึงล็อกออกลักษณะนี้นะครับ ก็อาจจะมีอันตรายบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับว่าอาจจะมีบ้างเศษ เดี๋ยวไม่มีปัญหาครับเศษอย่างนี้ก็เลาะออกตามขอบนี้นะครับ เลาะไปเรื่อยนะครับ วิธีการแกะ นี่ก็จะเป็นล็อกเหมือนเดิมนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นล็อกแล้วก็แกะคลายล็อกออก รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น2สายแพรนะครับ รุ่นนี้นะ รุ่น2สายแพรนะครับ U55 7003 รุ่นนี้นะครับ U55 7003 รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น2สายแพรแล้วก็ทำการ คลายออกนะครับ คลายน็อตคลายอะไรออกให้เรียบร้อยแล้วก็ ปลดบอร์ดออกให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแกะเครื่องนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ค่อยๆเลาะออกขอบนะครับ ค่อยๆเลาะออกนี่นะครับ จะยากหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับจะสังเกตว่าเราต้องค่อยๆเลาะขอบออกนะ ค่อยๆ มันจะเป็นล็อกของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อยๆงัดออก ปลดล็อกไปแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้น ตรงบริเวณนี้นะครับ ไปเรื่อยนะ ค่อยๆเลาะออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทำการเก็บจอถอดจอออกนะครับ โดยใช้แผ่นแข็งนะครับ โดยใช้แผ่นแข็งสอดเข้าไปด้านใต้แล้วก็ยกจอออกมานะครับ ต้องระวังนะครับต้องระวังอย่างยิ่งนะครับ อย่าให้ขอบมันแตกเด็ดขาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดจอมาวางไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช้กระดาษแข็งรองออกมาก็จะ เจอแผ่นกรองแสงแผ่นกระจายแสงนะครับ ทำการเอาแผ่นเก็บแผ่นแล้วก็ แกะขอบขาวออกให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็จะมองเห็นว่ามีรอยแตกอยู่หน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับต้องระวังนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆแกะไป ไม่รู้จะส่งผลกับภาพหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะส่งผลกับภาพหรือเปล่านะตรงด้านนี้นะครับ ก็เรามาดูสภาพหลอดนะครับแต่ละหลอดฝั่งนี้ยังติดอยู่นะแต่ว่าหลอดก็เสื่อมเยอะนะครับนะครับ หลอดเสื่อมหลายหลอดนะฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนี้ยังติดอยู่แต่ว่าหลอดตรงนี้เสื่อมแล้วจะไหม้แล้วครับตรงนี้นะ ส่วนฝั่งที่ไม่ติดนะครับ ส่วนฝั่งที่เสียก็จะมี นะครับหลอดไหม้เยอะเลยเห็นนะครับ หลอดไหม้ต่างๆหลอดนี้ระเบิดนะครับเห็นนะครับหลอดนี้ก็ระเบิดแล้วครับ หลอดนี้ระเบิดนะเพราะนั้นเราจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ เราจะเปลี่ยนทั้งแถบเลยทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็อะไรแล้วก็เตรียมมาไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะทำการแกะเลาะออกมาแล้วก็ ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ คัตเตอร์เลาะออกมาเลยทินเนอร์ล้างกาวหน่อยหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ หลอดเสื่อมแล้วครับเสื่อมเยอะ ยิ่งแกะยิ่งแตกนะตัวล็อกก็ยิ่งแตกนะครับเห็นนะครับ แกะสองรอบก็แตกออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นไงนะ ก็ทำการเลาะออกมาแล้วครับนะ ก็จะเป็นหลอดนี้ติดอยู่นะครับใช้ได้อยู่ว่าหลอดเสื่อมนะครับ ก็ทำความสะอาดร่องแล้วก็ปรับร่องให้มันเรียบก่อนนะครับ อันนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ใส่หลอดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่หลอดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการประกอบเข้าไปแล้วก็ทดสอบดูนะครับ ใส่หลอดใหม่อย่างสวยงามนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็โอเคนะ ก็ถือว่า ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ก็เปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์ใหม่ครับอันนี้ก็กระพริบนี่ธรรมดานะครับ ดูนะครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ